ทำไรแฝด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ๋อแฝดกินหญ้าเหรอ ฮะ แฝดกินหญ้าขน อืม อืมอร่อยไหม ดู พี่ๆเขา เหนียวดำ เหนียวดำทำไร เหนียวดำหรือ B2 อ๋อเหนียวดำ กินหญ้ากัน เช้าเช้า พาออกมาตากน้ำค้างอะไร มา เดินบนหญ้าที่มีน้ำค้าง อันนั้น B2 ค่ะ B2 ทำอะไรลูก ช่วงนี้หญ้าคือเริ่มขึ้นรกอีกแล้ว พี่เจียม ถุงเงินลงมานะ ถุงเงินเร็ว ถุงเงิน ถุงเงินเมียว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  เมียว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  ถุงเงินเมียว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  ถุงเงินเมียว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  มาเข้ามา